มันขึ้นกับส่งคนไปเก็บอะไรไปเก็บเงินมาทำอะไร
อ่า อ่า
บางคนเขาส่งคนไปเหมือนกันไง
อ่าแต่มันเก็บไปไหนไม่รู้
อ่ะไม่กะจะเก็บไม่ได้อะ
ก่อนหน้าที่ผมมาเป็นอธิบดีเนี่ย
อ่า
เงินรายได้ได้ประมาณสักแปดร้อยกว่าล้านผมมาปีแรกเนี่ยผมสามารถจัดเก็บเงินรายได้ได้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้าน
โอ้โหเกินสองเท่าอีกนะเนี่ยมันเดี๋ยวนะมันเป็นไปได้ไหมนักผู้ผู้คนนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นเกินสองเท่าเลยทำให้เพิ่มเป็นสองเท่าหรืออะไรยังไงทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้น
อ่า คือ
อยากรู้ไหมเดี๋ยวตอบให้
นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าไม่มีงบประมาณอยู่ประจำ
อ่า
ผมนะผมพูดไปที่ไหนผมก็จะขัดแคลนแต่จริงๆมันมีเงินอยู่คือคือหมู่เกาะพีพีมีอ่าวมาหยามีนู่นมีนี่เนี่ย
ขาดแคลนลำบาก โอ้ นี่มันระดับระดับโลกนะที่ที่คนมาเที่ยวระดับโลก
ระดับโลกเนี่ยไม่มีเรือเลยแม้แต่ลำเดียวใช้เรือยืมเข้ามาไม่มีอุทยานทางทะเลที่ไหนในโลกที่ผมรู้จักที่สามารถ
ที่เขาไม่มีเรือ
ที่อยู่ได้โดยที่ไม่มีเรือ
ใช้ไงเดินเดินรอบเกาะเอาอะ
แล้วทุนเนี่ยมีอยู่แปดลูก
ระยะเวลาของผมที่เหลืออยู่ในตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
Life Hacks ตอนนี้น่าสนใจมากครับผมน่าจะใช้ชื่อตอนว่าเรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทยจริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องราวที่สำคัญแล้วก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่ช่วยกันทำสิ่งนี้แต่ผมมีความรู้สึกว่าบางทีมันไม่ค่อยมีช่องทางให้ได้ได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เราจะได้เล่ามีมีอยู่สี่ตอนด้วยกันนะครับแขกรับเชิญของผมมีสามท่านครับท่านแรกอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณธัญญาเนติธรรมกุลครับสองท่านที่เหลือนี่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในรายการเจาะใจมากทีเดียวนะครับท่านประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรอาจารย์ศศินเฉลิมลาภสวัสดีครับอาจารย์และก็นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมครับดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
โอเคไปเรื่องกรมอุทยานแห่งชาติกันก่อนก่อนท่านมาเป็นอธิบดีจริงๆเราเห็นเรื่องราวเยอะมีคนพูดถึงเยอะเช่นบางเรื่องเกี่ยวกับว่าเจ้าหน้าที่เขาเดือดร้อนเขาลำบากงบประมาณไม่เพียงพอมีนู่นมีนี่ถามอาจารย์ศศินก่อนในฐานะที่ทำงานร่วมกับกรมนี้มาเยอะยาวยาวนานทีเดียวในยุคก่อนภาพที่เราเห็นเป็นอย่างไรครับ
มันมันเหมือนไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะแต่ว่ามันเปลี่ยนกรม
มันเปลี่ยนกรม
เออเปลี่ยนกรมคนละกรม
โอ้หนักยิ่งกว่าเปลี่ยนแปลงอีกนะมันเหมือนแบบ
คือแต่เดิมเขาก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะก็ถือว่าดูแลป่าได้ดูแลสัตว์ป่าพอได้
อ่า ครับ
แต่มีปัญหาคาราคาซังสารพัด
ครับ
แล้วมันน่าจะดีกว่านั้นได้แต่มันไม่ดีสักทีอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็มันก็อยู่กันมาแต่ว่าช่วงสักห้าปีมานี้เหมือนเปลี่ยนกรม
อ่าอ่า อืม ซึ่งห้าปีก็คือช่วงเวลาที่คุณธัญญาเข้ามาทำ
ก็ประมาณก็น่าจะมีคนเดียวนะห้าปีมานี้
ถูกไหมฮะ อ่า โอเค
ครับ
อาจารย์ธรอาจารย์ธรเห็นภาพอะไรบ้างครับทะเลก็เป็นส่วนหนึ่งของงานของกรมนี้
คือจริงๆเนี่ย ผมรู้จักกรมอุทยานมาตั้งแต่เด็กนะฮะผมก็เติบโตมากับกรมนี้นะครับ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยกรมอุทยานก็เข้มแข็งนะฮะทำงานกันหนักมากเลย
อ่า อ่า
แต่แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีเรื่องของท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
พอมาท่องเที่ยวเกี่ยวข้องตอนแรกมันก็เกี่ยวกันแบบเบาๆ
อืม
แต่พอการท่องเที่ยวมันบูมมาแล้วก็
มันบูมมันบูมอ่า
มันบูมมากเนี่ยพอเราไปเนี่ยเราไปเห็นนู่นนี่เราก็รู้สึกว่าเริ่มแปลกละเพราะว่าพนักงานพิทักษ์ป่ามาเสิร์ฟกาแฟ
อืม มามา
<laughs> ช่วงนั้นมันก็รู้สึกเริ่มแปลกนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องพยายามที่จะหันกลับมาไปที่
อะไรที่มนุษย์เข้าไปเยอะๆเริ่มควบคุมดูแลยาก
คือคืออนุรักษ์เนี่ยมันต้องมาอันดับหนึ่งเรื่องของบริการอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่ามันก็ต้องตามมา
อืม ครับ ครับ
แต่พอพอพอเริ่มมีการปฏิรูปมีท่านอธิบดีเข้ามามีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอะไรต่างๆก็ชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของเงินรายได้อุทยาน
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องนี้เลยของตอนนี้จะเอาเรื่องนี้เลยเอาความตั้งใจของคุณธัญญาก่อนก่อนเข้ามาอยากอยากอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนกรมแบบที่อาจารย์ศศินว่า
วันแรกเนี่ยที่ผมมารับตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ
ผมยังจำได้เลย นักข่าวเข้าไปถามผมวันแรก ว่าเจตนารมณ์ของผมเนี่ยครั้งแรกพอได้รับตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะทำอะไร
ครับ
ผมพูดคำแรกว่า ผมเกิดมาในสมัยรัชกาลที่เก้า
อืม
ผมมีอยู่มีกินเพราะว่า รัชกาลที่เก้า
ครับ
พอต่อยอดพระองค์ท่านสวรรคตปั๊บ เป็นรัชกาลที่สิบ
ครับ
ผมบอกว่าระยะเวลาของผมที่เหลืออยู่ในตำแหน่งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลำพังผมคนเดียวนะคง เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มาก
ครับ
ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในกรมเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจารย์ศาสินอาจารย์ธรนะครับทุกคนให้คำปรึกษาว่าสมควรจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าตอนแรกยากไหมก็คิดว่ายากพอสมควรปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมันหมักหมมมาค่อนข้างจะนานพอทำสักอย่างปั๊บอะเสียงสะท้อนมาแล้วหนังสือร้องเรียนมาแล้วร้องไปที่กระทรวงบ้างร้องไปที่นู่นที่นี่บ้าง แต่ด้วยใจที่เรานิ่งพอสมควรแล้วก็ได้รับกำลังใจจากทุกภาคส่วนนะครับทำผมทำให้ผมมีจิตใจมีความเชื่อมั่นในว่าสิ่งที่เราเดินในอนาคตข้างหน้าอย่างน้อยๆก็ช่วงระยะเวลาที่ผมเป็นอธิบดีมันต้องมีอะไรที่มันจะสำเร็จบ้างล่ะ
ผมมีข้อมูลแต่ไม่ไม่ชัดเจนอาจจะต้องให้ให้ทั้งสามท่านช่วยเติมให้ผมนะครับก่อนหน้านี้รายได้จากกรมอุทยานทั่วประเทศเนี่ยเราเราเก็บเงินที่จะเอามาใช้ในการดูแลที่เป็นเงินของชาติเนี่ย
เวลาไปเที่ยวอุทยานเขาเก็บเงิน
อ่าเขาก็จะมาเก็บตังค์มีมีตั๋วมีฉลากให้เนี่ยเขาว่าก่อนหน้านั้นเราได้เป็นหลักประมาณสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยล้านบาทต่อปีถูกไหมฮะ
ครับ ก่อนหน้าที่ผมมาเป็นอธิบดีเนี่ย
ฮะ
เงินรายได้ได้ประมาณสักแปดร้อยกว่าล้าน
แปดร้อยอ่ะ
ผมมาปีแรกเนี่ยผมสามารถจัดเก็บเงินรายได้ได้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านจากแปดร้อยกว่า
โอ้โหเกินสองเท่าอีกนะเนี่ยมันเดี๋ยวนะมันเป็นไปได้ไหมนักผู้ผู้คนนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นเกินสองเท่าเลยทำให้มันเพิ่มเป็นสองเท่าหรืออะไรยังไงทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้น
อ่า คือ
อยากรู้ไหมเดี๋ยวตอบให้
นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ทั้งคู่คนตอบนะครับผมเรียนนี้
มันมันเปลี่ยนไปเยอะเกินเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อีกนะ
พีพี เนี่ยนะ
อ่าพีพีครับ
ก่อนก่อนก่อนที่ท่านธัญญาจะเข้าเนี่ยยี่สิบสี่ล้านนะ
ฮะ เฉพาะเกาะเดียวเนี่ยนะ
เกาะเดียวยี่สิบสี่ล้าน
แค่นี้ว่าเยอะเหรอไม่เยอะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
เข้ามาเนี่ย
นี่คือน้อย
นี่คือน้อยเหรอ
นี่คือน้อย
เพราะมันเก็บไม่กี่ตังค์นะผมจำได้ว่าต่อหัวเนี่ยไม่กี่บาท
ตอนเมื่อ
ก็ฝรั่งประมาณสักสี่ร้อยมั้งสี่ร้อย
คนไทย
สี่ร้อย
ห้าร้อย
อ่ะคนไทย
สี่ร้อยนี่คนไทยน้อย
คนไทยสี่สิบบาท
เออห้าสิบบาทสี่สิบบาทอะไรเนี่ย
คนไทย ยี่สิบสี่ล้าน
สี่สิบ
อยู่มาสี่ปีเนี่ยตอนนี้
สามสิบ
พี พี เนี่ย ห้าร้อยแปดสิบ จากยี่สิบสี่ล้าน กลายเป็นห้าร้อย
ต่อปี
ต่อปีครับอาจารย์
ต่อปี ต่อปีก่อนโควิดนะ
โอ้โห
ที่ดูนี่จริงๆฮะ
จริงๆคือคือตอนที่ผมคำนวณเงินเพิ่มเนี่ย
อันนี้คือมันเป็นรูปธรรมมันเป็นมันเป็นจับต้องได้เลย
อย่า
อ๋อจับต้องได้ครับ
เราไม่ได้เราคือให้อดีตว่าไปเพียงแต่ว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่เรากำลังพูดถึงก็คือว่า
อ่าอดีตไม่ต้องอ่า
รายได้พวกนี้คือรายได้จ้างเพียงพนักงานพิทักษ์ป่าจ้างทำงานนู่นนี่นั่นจ้างคนเป็นหมื่นๆคนเพื่อออกไปดูแลรักษาธรรมชาติให้ทำให้สวัสดิการใส่เรื่องอะไรต่างๆอุปกรณ์พร้อม
อ่า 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 อ่าพาหนะของเขาบ้านพักอ่า
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าไม่มีงบประมาณอยู่ประจำ
อ่า
ผมเวลาผมพูดไปที่ไหนผมก็จะขาดแคลนแต่จริงๆมันมีเงินอยู่เมื่อเรามีท่านอธิบดีเข้ามาจัดระบบต่างๆเนี่ยเงินที่มันเคยไม่มีมันก็กลายเป็นว่ามีเพราะหลังจากนั้นเนี่ยกรมอุทยานก็มาด้วยรายได้หลังสุดเนี่ยถึง
ขาดแคลนลำบาก อ๋อ
สามพัน นะ
สองพันเจ็ดร้อยกว่า
แต่
เออสองพันเจ็ด
ล้าน
สองพันแปด
ต่อปี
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 ก่อนโควิดก่อนโควิดต้อง
ก่อนโควิด
อ่ะก่อน
เข้าใจครับ
อ๋อมันทุกอย่างทุกอย่าง
ต้องเข้าใจว่าก่อนโควิด
ครับ
ก่อนโควิด
ทุกอย่างก่อนโควิด
อ่า
ครับ
สองพันเจ็ด
เจ็ดร้อยกว่าล้าน
จากแปดร้อย
จากแปดร้อย
ครับ
ขึ้นมาเป็นสองพันเจ็ด
อืมต่อปีเรามีคำว่าต่อปี
ทำไงครับ ทำไงครับทำไมทำอย่างนั้นได้ครับ
คือทีนี้ที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่าทำยังไงแต่ณวันนี้
รู้อะแต่เราไม่บอก
การทำงานหลายสิ่ง <laughs> การทำงานหลายสิ่งหลายอย่างเราต้องการความโปร่งใสละ
อ่า
นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือผมปรับเปลี่ยนหัวหน้าอุทยาน
ครับ
นะครับ แล้วก็เชิญทุกภาคส่วนเข้ามาส่วนร่วมหรือเข้ามาตรวจสอบ
ครับ
นะครับรายละเอียดต่างปรับการจัดเก็บเงินรายได้
อืม
นะครับทำระบบที่มันเป็นรูปธรรมที่มันชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ซึ่งณวันนี้บางส่วนเนี่ยอาจจะไม่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็พยายามเข้าสู่ระบบให้ได้ พอเรามาเจอหลังโควิดเนี่ยเราก็มีปัญหาว่า จากที่อาจารย์ธรบอกว่าเงินส่วนหนึ่งเราไปจ้างพนักงาน
ใช่ครับ
นะครับ ประมาณสักเกือบพันล้านนะครับใช้เงินรายได้จากตรงนี้
อืม
เก้าร้อยประมาณเก้าร้อยล้านนะครับไปจ้างเจ้าหน้าที่ แต่หลังจากเราประสบโควิดปั๊บเนี่ยแทนที่ว่าถ้าเป็นหน่วยงานภายนอกเนี่ย
ครับ
ต้อง
โละโละอ่าต้องโละเพราะว่าตังค์ไม่มีแล้ว
ยกเลิกโละ โละออก ครับแต่ผมพูดเสมอว่าในส่วนของผมถ้าผมยังเป็นอธิบดีเนี่ยตรงนี้ก็ต้องจ้างต่อไป
นัก อ่าเราเห็นไอ้เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย
ไม่มีการโละ ครับ
เราจะต้องดูแลเขาเพราะว่าเขา
ให้ความสำคัญกับพวกนี้
ลำบากเขาก็ลำบากอยู่แล้วแต่เราเพิ่งจะมาดีขึ้น
ลำบาก ใช่ครับ
คือถ้าเกิดไม่จ้างเขาเนี่ย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใครมันจะไปเดินเฝ้าป่า
ใช่ครับ
ใครมันจะออกไปลาดตระเวนทะเลเพราะฉะนั้นนี่คือแนวหน้าที่สำคัญที่สุด
อ่า
ครับ
ของการอนุรักษ์ประเทศไทยและทรัพยากรของไทยไม่ต้องพูดถึงอะไรถ้าเกิดไม่จ้างคนกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ อ่าอ่า
ก็เท่ากับประเทศไทยละทิ้ง
ไม่มีไม่มีคน
ละทิ้งความ
ครับ
ดูแลอนุรักษ์ธรรมชาติไปแล้ว
อ่า
แล้วงี้ยิ่งหมดโควิดพอจะเปิดกลับมาเที่ยวใหม่พังหมดทำไงอ่ะ
ของมันต้องมีคนเฝ้า
ใช่
เพราะถ้าไม่มีคนเฝ้ามันอาจจะหายไปหรือหรือ
อ๋อมันมันมันหาย
ครับ
มันหายแน่โอเค
แน่
แปลว่าแปลว่าผมเดาว่าท่านแก้ไขระบบการจัดเก็บหรืออะไรทั้งหมด
หลายสิ่งหลายอย่างครับ
รู้และผมเดาอีกว่ารวมทั้งการรั่วไหลต่างๆที่ที่มันจะต้องเราเราจัดระบบใหม่ให้ให้ไม่เกิดสิ่งนั้นได้อย่างไรครับ
ครับ ก็ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ยังไม่ตอบได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็พยายามอย่างที่ผมเรียนพี่ดูตั้งแต่ต้นว่าส่วนหนึ่งเรามีการปรับเปลี่ยนเจ้าหน้าที่
อืม
ในระดับหัวหน้า
ครับ
บางแห่งอย่างยกตัวอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเสม็ด
ครับ
นะครับผมเปลี่ยนแปลงหัวหน้าใช้วิธี ย้าย ยกเกาะเลยให้ไปอยู่ที่อื่นแล้วเอาชุดใหม่เข้ามาดำเนินการ เสม็ดเหมือนกันแต่เดิมทีเก็บรายได้ได้ประมาณสักสูงสุดประมาณสักยี่สิบต้นๆพอย้ายปีแรกปั๊บหัวหน้าคนใหม่มาปั๊บเกือบสองร้อยเลย
สิบเท่า
ครับประมาณสิบเท่า
โอ้โห ทำไมไม่เข้ามาแต่แรกตั้งแต่สักสิบปีก่อน
โอ้โหครับ นี่นี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยคือ
คือแปลว่าถ้าเราบริหารจัดการดีแล้วเราเราแก้กลไกที่เรา
สัมผัสได้ ครับ ครับ
รู้ว่ามันรั่วเนี่ยมันก็ จริงๆเรามีรายได้พอที่จะดูแลเจ้าหน้าที่ชั้นชั้นผู้น้อยของเรา
คือจริงๆเนี่ยข้อมูลพวกนี้จำนวนคนเข้าอุทยาน
ครับ
จำนวนเงินที่ได้ในรายได้ในแต่ละวันเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องโปร่งใสคนต้องเข้าถึงได้
อืม อืม
สมัยก่อนที่ท่านธัญญาจะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมขอแล้วขออีกจนแทบจะยกมือไหว้ผมก็ไม่เคยแทบจะไม่เห็นแต่เดี๋ยวนี้
ขอขอขอดูข้อมูล
ขอดูสิว่าผม
อ่า
คือทำไมอาจารย์ธรต้องดูอาจารย์ธรจับผิดแทนพี่น้องประชาชนฮะ
<laughs> ขอบคุณที่ไม่ต้องให้ถาม
เพราะ
ขอบคุณที่ไม่ต้องให้ถาม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยแต่แต่ตอนนี้เนี่ย
เมื่อก่อนจับไม่ได้ไงพอไม่ได้ข้อมูล
เขามันไม่มีข้อมูลจะไปจับอะไร
เออไปจับอะไรหรอ
ตอนนี้เราขึ้นเว็บไซต์เลย
คือทำให้มันโปร่งใส
ครับ
นี่ดูได้ตลอดเลยดูตลอดเลย
ดูได้ตลอดเลยทุกอุทยานสามารถขึ้นเว็บไซต์คุณเข้ามา
อ่า
เออ
ดูได้เลย
อ่า
เออแล้วถ้าเกิด
ว่า ครับ
รายได้มันตกปุ๊บเนี่ยผมดูผมอยู่ด้านท่องเที่ยวด้วยด้วยผมเฮ้ยอยู่ดีตกได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ที่จะ
เข้าตรวจสอบได้
อ่าอ่า
ตกโดยที่มันไม่มีเหตุผล
อ่าแต่อย่างโควิดเนี่ยเข้าใจมีเหตุผล
มันก็สามารถ อ่าไอ้นั่นมันมันรู้กันอยู่แล้ว
อ่า อ่าชัดเจนคือทำให้มันโปร่งใสซะ คราวนี้เมื่อรายได้ต่างจากแปดร้อยไปเป็น สองพันเจ็ดร้อย สมมติตัวอย่างความเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมที่เราเอาไปทำให้งานของเราดีขึ้นเจ้าหน้าที่ดีขึ้นหรืออุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
คือเงินส่วนหนึ่งเราไปจ้างเจ้าหน้าที่สำหรับดูแลนะครับ
ด่านหน้าของเรา
แต่หน้า
อ่า
ส่วนที่สองก็คือ จัดซื้อเรือ
อ่า
สำหรับลาดตระเวนซึ่งอาจารย์ธรลุยรู้ดีเพราะว่าพอผมมาเป็นอธิบดีปั๊บผมรับปากกับอาจารย์ธรเลยว่าจะซื้อเรือแต่เนื่องจากขั้นตอนของการจัดซื้อมันค่อนข้างอาจจะล่าช้าแต่ณวันนี้เป็นไปตามที่ตกลงกับอาจารย์ไว้
เป็นเรือที่ใช้ทำอะไรครับ
เรือเอาไว้ตรวจจับคนผิด
อ๋อเรือจับเรือลาดตระเวนเงี้ย
<laughs> ผมไปพีพี ผมไปพีพีครั้งแรกนะมีเรืออยู่ลำเดียว
ทั้ง
ไอ้ละทั้งเกาะลำเดียวแล้วไอ้ลำเดียวนี่ยังไม่ว่าถามไปถามมาบอกยืมเข้ามาอีก
อ่า โอ
คือ้คือหมู่เกาะพีพีมีอ่าวมาหยามีนู่นมีนี่เนี่ย
นี่มันระดับระดับโลกนะที่ที่คนมาเที่ยวระดับโลก
ระดับโลกเนี่ยไม่มีเรือเลยแม้แต่ลำเดียวใช้เรือยืมเข้ามาผมก็ขอท่านในที่ที่ว่าไม่มีอุทยานทางทะเลที่ไหนในโลกที่ผมรู้จักที่สามารถ
ที่เขาไม่มีเรือ
ที่อยู่ได้โดยที่ไม่มีเรือ
ใช้ไงเดินเดินรอบเกาะเอาอะ
แล้วทุนเนี่ยมีอยู่แปดลูกทั้งเกาะตั้งแต่ทะเลแหวกยันอ่าวมาหยาทั้งหมดนี่มีแปดลูกผมนับมากับมือ
ครับ นี่เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
อ่
มี
คือคือเวลาเราไป
า
แปดลูก
เที่ยวอ่ะ
อืม
ผมก็ชอบไปดำน้ำผมไม่ได้ดำน้ำเดินมันตื้น
ครับ ครับ
แล้วก็คุยแล้วอะไรนะเรือมาทอดสมอ
ก็ใช่
แล้วว่าเมื่อไหร่จะมีทุ่นให้ครบอ๋อเดี๋ยวต้องรองงบประมาณรอรอรอเราเที่ยวมาตั้งแต่จนแก่ตั้งแต่เด็กจนแก่
คือคือต้อง ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าการที่เอาเอาสมอเรือทิ้งลงไปในบริเวณที่มีปะการังหรืออะไรก็ตามแต่มันคือการทำลายนะฮะ
เสียหายหมดครับ
ใช่
เราก็พูดกันมาตั้งแต่
หักพังหมดเลยนะครับ
แหงอยู่แล้ว
แต่ว่ามันเป็นความฝันเลยนะที่จะมีทุ่นให้ครบ
อืม
ผมก็ไปเที่ยวมาตั้งแต่แบบเป็นหนุ่มอ่ะย้อนแก่เฮ้ยมันปรากฏว่าในห้าปีนี้อยู่ดีๆมันครบซึ่งเมื่อก่อนมันไม่มีทางครบได้เพราะมันต้องรอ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 
คือแปลว่าแต่ทำให้ครบมันทำได้เพราะทำให้ดูแล้ว
มันแป๊บเดียวครบเลย
อ่า
ใช่สองร้อยหกสิบลูก
เพราะเพราะ ก็เพราะมีเงินไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนทะเลเราจะเอาอีกทีเดี๋ยวตอนทะเลเราจะเอาอีกทีแต่เอาเอาตอนนี้ก่อนก็คือเดี๋ยวเราจะแยกเป็นภาคภาคให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยแบบภาคทะเลมีการเปลี่ยนแปลงอะไรภาคป่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่วันนี้คือจุดเริ่มต้นว่ามันเริ่มจากการปรับระบบการบริหารการจัดเก็บ
จัดเก็บการบริหารจัดการ
แล้วก็จะกลายเป็นกุญแจไขไปสู่
มันมันขึ้นกับส่งคนไปเก็บอะไรไปเก็บเงินมาทำอะไร
อ่า อ่า
บางคนเขาส่งคนไปเหมือนกันไง
อ่าแต่มันเก็บไปไหนไม่รู้
อ่ะไม่กะจะเก็บไม่ได้อะไร
อ่า ก็ไม่มีใครรู้
เดี๋ยวมีปี๊บเดี๋ยวมีปี๊บรายการเราอยู่อย่างสงบ
โอเคโอเคก็คือห้าปีนี้เราทำได้ตามเป้าดีกว่าเป้าทั้งหมด
ดีกว่าเปล่าครับ
นะครับเดี๋ยวตอนอื่นเราจะเล่าต่อว่าแล้วมันไปทำอะไรให้เกิดเป็นรูปธรรมให้ท่านเห็นซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยรู้ขอบคุณทั้งสามท่านก่อนครับตอนนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ